วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการทำน้ำขึ้น สิ่งที่คุณต้องการสำหรับการทดลองนี้คือ ถ้วยแก้ว ไฟแช็ก จาน ไม้ขีด น้ำสีและเหรียญ เนื่องจากคุณต้องใช้ไฟแช็กให้แน่ใจว่าคุณมีผู้ใหญ่อยู่กับคุณเมื่อคุณทำการทดลอง หยิบไม้ขีดของคุณขึ้นมา หักครึ่ง แล้ววางตั้งลงไปในจานโดยใช้เหรียญทับเอาไว้ จากนั้นเทน้ำสีลงในจาน เทลงไปให้เพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นผิวเหรียญของคุณ แต่อย่ามากจนเกินไป ต้องให้แน่ใจว่าไม้ขีดของคุณยังอยู่เหนือพื้นผิวน้ำ ในการทดลองนี้เราใช้น้ำสีชมพู แต่คุณสามารถใช้สีอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ จุดไม้ขีดด้วยไฟแช็ก จุดปลายอีกด้านของไม้ขีดอย่างระมัดระวัง แล้ววางแก้วครอบลงไปบนไม้ขีดอย่างรวดเร็ว คุณจะเห็นว่าน้ำเริ่มค่อยๆขึ้นมาในแก้ว และนี่เป็นเพราะว่าความร้อนจากไม้ขีดเริ่มก่อให้เกิดสุญญากาศภายในแก้ว ของเหลวก่อตัวเป็นผนึกแน่นรอบๆขอบ และสุญญากาศภายในดูดของเหลวเข้าไปในแก้ว และนี่คือวิธีการทำน้ำขึ้น หวังว่าคุณจะสนุกกับการทดลองและอวดเพื่อนได้ด้วยการโชว์ว่าคุณรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากแค่ไหน